โย่สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Fatlipz Draw Time นะครับ ในวันนี้นะครับก็มาในธีมของเกม Hay Day นะครับ เพราะว่าตอนนี้ Hay Day ก็จะมาเปิดที่ประเทศไทยแล้วนะครับ หลังจากที่น้องนาคเกมเมอร์นะครับได้วาดรูปคุณลุงเสื้อลายสก๊อตนะครับ เป็นสาวน่ารักน่ารักอยู่บนแกะตัวหนึ่งนะครับ ก็ทาง Fatlipz ก็ยอมไม่ได้ครับผมเราจะต้องมีผลงานออกไปโชว์บ้างนะครับ ซึ่งด้วย character ที่กวนตีนของผมนะครับ ก็ผมคงไม่วาดแบบเอาวัวมาทำผู้หญิงหรอกครับ เพราะว่ามันน่าจะติดเรทนะครับผมเพราะว่าวัวนี่มีเต้านมห้อยออกมาด้วยนะครับเพราะคนอย่างผมเนี่ยไม่มีทางวาดอะไรปิดมันอยู่แล้วนะครับผมก็เลยต้องวาดเป็นวัวจริงๆนะครับซึ่งโดยส่วนตัวนี่ครับเป็นคนชอบสัตว์หน้าตากวนตีนนะครับก็เลยเลือกเจ้าวัวเนี่ยแหละครับมาวาดนะครับซึ่งเกม Hay Day ครับผมเกม Hay Day เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเกมในตำนานเกมหนึ่งนะครับที่ผมชอบอย่างหนึ่งครับระบบของเกมนี้นะครับก็คือการที่เราเก็บเกี่ยวโดยไม่ต้องไปคลิกทีละอันนะครับสามารถลากเพื่อเก็บเกี่ยวได้เลยนะนี่คือประโยชน์ของเกม Hay Day <laughs> คือมันเล่นสะดวกมากเล่นเพลินมากครับเพราะว่ามันแบบปาดทีเดียวก็เก็บได้แล้วนะแล้วก็มี quest ต่างๆให้ทำนะครับก็ไม่เชิง quest นะก็เป็นพวกออเดอร์ครับก็ทำก็สนุกดีครับเกม Hay Day เป็นเกมที่เล่นเพลินมากนะครับโคตรติดบอกตรงๆนะครับก็มาเปิดในไทยก็กลับมาเล่นอีกรอบดีกว่านะครับผมอ่ะก่อนนี้ก็ตัดเส้นเจ้าวัวแล้วนะครับผมน้องวัวเนี่ยหน้าตาค่อนข้างกวนตีนนะครับในเกมเนี่ยวัวก็ทำหน้าที่ให้น้ำนมนะครับน้ำนมก็ไปทำพวก ทำอะไรวะทำเนยอ่ะทำพวกครีมได้นะครับผมก็เป็น quest ที่เจอบ่อยๆครับครีมก็ไปทำแบบพวกแบบอะไรวะจำไม่ได้ละช่างมันเถอะ <laughs> โอเคครับก็วาดตรงหางอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับตัดเส้นเสร็จแล้วน้องวัวมาลบให้เรียบร้อยครับลบก่อนลบเอาสีมาเรียงครับไม่รู้จะใช้สีอะไรดีใช้สีน้ำเงินลงเงาไปก่อนครับเป็นไม่บ่อยนะครับที่ผมจะเอาสัตว์เนี่ยมาวาดในรายการนะครับเพราะว่าเป็นคนวาดสัตว์ได้ทุเรศมากนะครับ <laughs> ก็มีเจ้าวัวเนี่ยครับที่มันหน้าตากวนตีนผมอยากวาดนะครับอ่ะก็เป็นน้องวัวแบบน่ารักครับแอนตูดด้วยนะผมเป็นคนชอบสัตว์อะไรน่ารักน่ารักนะครับผมน้องวัวนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบมากครับในเกม Hay Day ครับผมไม่แน่ใจนะว่าน้องวัวเนี่ยเมื่อก่อนเป็นไอคอนของเกม Hay Day ป่ะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นไก่แล้วนะครับถ้าผมคุ้นๆอยู่มันน่าจะเป็นน้องวัวนะวัวแลบลิ้นนะน่ารักหน้าตากวนตีนหน่อยนะครับผมชอบมากเลยน้องวัวนะครับทีนี้ก็ลงสีครับด้วยสี ไอสีชมพูตรงจมูกวัวเนี่ยมันชื่อว่าสีซูชินะครับใน Master Art Master Series มันชื่อว่าซูชินะครับสีนี้ไอ นี่ตรงขนก็ไม่รู้สีอะไรครับแต่วาดควันปิดท้ายแน่นอนนะผมอ้าวแล้วครับก็เนี่ยครับน้องวัวจากเกม Hay Day นะครับ มานี่คือ wristband นะครับเราใส่แล้ววาดรูปได้จริงๆนะ <laughs> โอเคครับอย่าลืมติดตาม Fatlipz จากช่องทางอื่นๆด้วยนะครับเจอกันคลิปใหม่ครับผมสวัสดีครับ